พิมพา นักศึกษาปีที่1คณะนิเทศศาสตร์ เธอเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอพักแห่งหนึ่ง ใกล้กับมหาวิทยาลัย หอพักแห่งนี้เป็นตึก4ชั้น สีเหลืองซีด ด้วยฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยดี ทำให้พิมพ์ตัดสินใจ เช่าห้องชั้นบนสุด ด้วยค่าเช่าที่ถูกเกินคาด วันแรกที่ย้ายเข้ามา พิมพ์สังเกตเห็นรอยร้าวบนผนัง และกลิ่นอับชื้นจางๆ เธอได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า เป็นเรื่องปกติของตึกที่เก่า คืนแรก พิมพ์นอนไม่ค่อยหลับ เสียงลมพัดผ่านระเบียงทางเดินดังวูบวาบ ราวกับเสียงกระซิบ บางครั้งเธอรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ แต่เมื่อลืมตา ก็ไม่เห็นอะไร เวลาผ่านไปประมาณตี 3เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ3ครั้ง พิมพ์ลุกขึ้นอย่างงัวเงีย เธอเปิดประตูออกไปดู แสงไฟนีออนในทางเดินกระพริบวูบวาบ ไม่มีใครอยู่ เธอปิดประตูกลับเข้าไป ทำให้เธอรู้สึกขนลุกเล็กน้อย คืนต่อมา เหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้น แต่คราวนี้เสียงเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้น พิมพ์ยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เธอกอดหมอนแน่นน้ำตาคลอ มันทำให้เธอนอนไม่หลับเลย เธอนั่งจ้องมองประตูห้องตาไม่กระพริบ หัวใจเต้นรัว รอคอยเสียงเคาะประตูที่จะดังขึ้นอีกครั้ง นาฬิกาบนผนังเดินช้า ราวกับเวลาหยุดนิ่ง แต่คราวนี้ ไม่มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเลย มีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัดใจ จนเธอทนไม่ไหว ลุกขึ้นไปเปิดประตูออกดู มือสั่นเทาขณะจับลูกบิด สิ่งที่เห็น ทำให้เธอแทบช็อกจนพูดไม่ออก ตรงหน้าเธอคือกระจกบานใหญ่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน สะท้อนภาพของเธอเอง ใบหน้าในกระจก ซีดเผือด ริมฝีปากเขียวคล้ำ และมีรอยเชือกรัดที่คอ ด้านหลังเธอคือตู้เสื้อผ้าเก่าที่เปิดอ้า มีเชือกห้อยลงมา พิมพ์กรีดร้องลั่น พยายามวิ่งหนี เธอมองมือตัวเองที่โปร่งแสง ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวปรากฏชัด พิมพ์ได้แต่ยืนนิ่ง มองดูทุกอย่างด้วยความสับสน และหวาดกลัว เธอเพิ่งตระหนักรู้ว่า เธอไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เมื่อ3 วันก่อน แต่เธอตายไปนานแล้ว และยังวนเวียนอยู่ในห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิตมาตลอด โดยไม่รู้ตัว ขณะที่ความทรงจำทั้งหมดหวนกลับมา พิมพ์ร่ำไห้อย่างสิ้นหวัง เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงฆ่าตัวตาย แต่ตอนนี้ มันสายเกินไปแล้ว เธอติดอยู่ในวงจรอันน่าสยดสยองนี้ตลอดไป และหวังว่า สักวันจะมีใครสักคน ช่วยปลดปล่อยเธอจากความทรมานนี้ได้